สวัสดีค่ะนักเรียนคะสำหรับคลิปวิดีโอคลิปนี้นะคะเป็นคลิปวิดีโอแบบพัฒนาทักษะในการทำข้อสอบปรนัยเพื่อประเมินผลตามตัวชี้วัดที่เด็กๆได้เรียนคลิปวิดีโอที่แล้วเรื่องของเหตุการณ์สำคัญของโรงเรียนและชุมชนในหน่วยการเรียนรู้ที่สองในวิชาประวัติศาสตร์นั่นเองนะคะคุณครูได้สอนผ่านมาไปแล้วนะคะเด็กๆก็ได้เรียนผ่านไปแล้วด้วยทีนี้สำหรับคลิปนี้คุณครูก็จะอยากจะให้เด็กๆอ่ะลองทำแบบทดสอบดูว่าเด็กๆจะมีความรู้ความเข้าใจจากคลิปวิดีโอที่คุณครูสอนมามากน้อยเพียงไรเด็กๆต้องตั้งใจเรียนนะคะเพราะว่าแนวข้อสอบนี้คุณครูอาจจะเอาไปออกข้อสอบกลางภาคเรียนก็ได้นะคะอ่าเด็กๆมาดูแบบทดสอบข้อที่หนึ่งค่ะข้อที่หนึ่งถามว่าบุคคลใดให้ข้อมูลประวัติของโรงเรียนได้ดีที่สุดเด็กๆคะข้อที่หนึ่งปู่กับย่าข้อที่สองครูใหญ่ข้อที่สามภารโรงข้อที่สี่คนขายอาหารในโรงเรียนเด็กๆคิดว่าใครที่สามารถให้ข้อมูลประวัติเรื่องราวของโรงเรียนของเราได้มากที่สุดคะอ่าเด็กๆลองทดสอบดูนะคะอ่าครูใหญ่นั่นเองถูกต้องค่ะก็เพราะว่าครูใหญ่มีหน้าที่ดูแลบริหารโรงเรียนจึงเป็นบุคคลที่น่าเชื่อถือและเกี่ยวข้องกับโรงเรียนมากที่สุดครูใหญ่หรือท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนั่นเองค่ะเด็กๆมาดูข้อที่สองค่ะข้อที่สองถามว่าข้อใดเป็นเหตุการณ์สำคัญของโรงเรียนที่เกิดขึ้นเป็นอันดับแรกหนึ่ง จำนวนของนักเรียนในโรงเรียน สอง ได้รับรางวัลดีเด่น สาม งานกีฬาสีครั้งล่าสุด สี่ ชื่อของครูใหญ่คนแรกหรือผอ.คนแรก เด็กๆตอบว่าอะไรคะอ่าชื่อของครูใหญ่คนแรกหรือผอ.คนแรกนั่นเองเพราะว่าเป็นข้อมูลที่เกิดขึ้นกับโรงเรียนเป็นลำดับแรกๆเช่นปีที่ปีที่ก่อตั้งโรงเรียนชื่อของผอ.โรงเรียนคนแรกนั่นเองค่ะเด็กๆลองไปดูนะคะตามอาคารเรียนจะมีทุกโรงเรียนเลยข้อที่สามหลักฐานใดที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับปีที่ก่อตั้งโรงเรียน หนึ่ง หนังสือประวัติของโรงเรียน สอง ภาพถ่ายศิษย์เก่าของโรงเรียน สาม สมุดทะเบียนของห้องพยาบาล สี่ ถ้วยรางวัลชนะเลิศการแข่งขัน ตอบข้อไหนคะอ่าถูกต้องค่ะหนังสือประวัติของโรงเรียนนั่นเอง ทำไมคะ ทำไม เพราะว่า หนังสือประวัติของโรงเรียนสามารถให้ข้อมูลประวัติความเป็นมาของโรงเรียนตั้งแต่แรกเริ่ม เด็กๆสามารถเข้าไปอ่านในหนังสือที่นี่วัดหงส์หน้าแรกๆก็จะมีนะคะ หรือไม่เด็กๆก็สามารถเซิร์ชใน Google ก็ได้นะคะ ข้อต่อไปค่ะนักเรียนข้อที่สี่การสืบค้นประวัติของโรงเรียนในเรื่องใดทำให้นักเรียนเกิดความภาคภูมิใจมากที่สุด ข้อที่หนึ่งจำนวนนักเรียนในปีแรก ข้อที่สองรายชื่อของครูในโรงเรียน ข้อที่สามงบประมาณการก่อตั้งโรงเรียน ข้อที่สี่เหรียญรางวัลการแข่งขันกีฬา ตอบข้อไหนดีคะ อ่า เราภาคภูมิใจก็คือเหรียญรางวัลจากการแข่งขันกีฬาประเภทต่างๆนั่นเองสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนของเรานะคะ ต่อไปค่ะเด็กๆ ข้อที่ห้า ถ้าต้องการทราบประวัติความเป็นมาของโรงเรียน ควรสืบค้นจากแหล่งข้อมูลใด อ่า ข้อนี้น่าจะไม่ยาก ตอบเลยค่ะ อ่า เว็บไซต์ของโรงเรียนนั่นเองค่ะ เพราะว่าเว็บไซต์ของโรงเรียนจัดทำโดย โดยโรงเรียนทำให้ได้ข้อมูลประวัติความเป็นมาของโรงเรียน น่าที่น่าเชื่อถือมากที่สุดนะคะ ถ้าจะเป็น ถ้าเด็กๆอยากจะสืบค้นข้อมูลประวัติความเป็นมาของโรงเรียนวัดหงส์ของเรา เด็กๆก็เข้าพิมพ์ไปที่คำว่าโรงเรียนวัดหงส์เลยค่ะ และเด็กๆก็จะได้เจอข้อมูลต่างๆในเว็บไซต์ที่คุณครูเขาลงไว้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ต่อไปข้อที่หกถ้าต้องการทราบเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในชุมชน ควรศึกษาจากแหล่งข้อมูลใด หนึ่ง ตลาด สอง สถานีตำรวจ สาม พิพิธภัณฑ์ สี่ โรงพยาบาล อ่า ถูกต้องเก่งมากเลยค่ะ พิพิธภัณฑ์ค่ะ เพราะว่าพิพิธภัณฑ์เป็นสถานที่รวบรวมหลักฐานสำคัญด้านประวัติศาสตร์ ศิลปะและวัฒนธรรมท้องถิ่นค่ะเด็กๆ ข้อที่เจ็ดค่ะ ข้อที่เจ็ด การสืบค้นเหตุการณ์สำคัญของชุมชนในข้อใด ควรใช้ภาพถ่ายเป็นข้อมูลในการสืบค้น ข้อที่หนึ่ง การชนะเลิศประเพณีแห่เทียนพรรษา อ่า สอง การเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้าน อ่า แต่ แต่กรุงเทพมหานครของเราไม่มีการเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านนะคะ เพราะว่ากรุงเทพมหานครของเราเป็นการปกครองแบบพิเศษ แต่อาจจะมีการเลือกตั้งผู้นำชุมชนนะคะ อ่า อันนี้เป็นความรู้ทั่วๆไปนะคะ สาม จำนวนผู้ป่วยโรคไข้เลือดออกของชุมชน สี่ รายชื่อกำนันในกำนัน กำนันในตำบลอ่าอันนี้ก็เหมือนกันนะคะก็คล้ายๆกับข้อที่สองนะคะ อ่าถ้าไปต่างจังหวัดก็จะมีการเลือกตั้ง อ่ากำนันกำนันผู้ใหญ่นะคะ อ่าแต่ในกรุงเทพของเราไม่มีอ่าถูกต้องค่ะการชนะเลิศประเพณีแห่เทียนพรรษานั่นเองนะคะก็เพราะว่าเพราะว่าการชนะเลิศแห่เทียนพรรษาเป็นการตัดสินจากความสวยงาม จึงควรใช้ภาพถ่ายเป็นข้อมูลในการสืบค้นเพื่อให้เห็นภาพสวยงามของเทียนพรรษานั่นเองนะคะในโรงเรียนของเราก็มีการจัดกิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาแห่เทียนพรรษานะคะก็มีอยู่นะคะเราก็จะแห่เทียนเข้าไปในวัดหงส์ของเรานั่นเองค่ะ ข้อที่แปดค่ะ เหตุใดมีความสำคัญมากที่สุดในการศึกษาประวัติชุมชน หนึ่ง การสวดการตรวจสอบข้อมูลที่ได้ สอง การนำเสนอข้อมูลที่ เพื่อให้น่าสนใจ สาม การแสดงความคิดเห็นของตนเอง สี่ การเพิ่มเติมข้อมูลที่น่าเชื่อถือ ตอบข้อไหนคะ อ่า การตรวจสอบข้อมูลที่ได้นั่นเอง ก็เพราะว่าจะทำให้ข้อมูลที่มีความน่าเชื่อถือและมีความถูกต้องมากที่สุดนะคะเด็กๆ ต่อไปข้อที่เก้าค่ะ ข้อที่เก้า การนำเสนอข้อมูลของชุมชนโดยใช้เส้นเวลามีประโยชน์อย่างไร หนึ่ง ทำให้ได้ข้อมูลมีความน่าเชื่อถือ สอง ทำให้ข้อมูล ที่เสนอนั้นน่าสนใจ สาม ทำให้ทราบลำดับเหตุการณ์ต่างๆให้ชัดเจน สี่ ทำให้สามารถสืบค้นข้อมูลของชุมชนได้อย่างรวดเร็ว ตอบข้อไหนดีคะ อ่า ตอบข้อสาม ทำให้ทราบลำดับเหตุการณ์ได้ชัดเจนก็เพราะว่าการใช้เส้นเวลาเป็นการลำดับเหตุการณ์โดยใช้เวลาเป็นตัวกำหนดทำให้ทราบลำดับเหตุการณ์ก่อนและหลังได้ชัดเจนค่ะนักเรียน ข้อสุดท้ายข้อที่สิบค่ะ การสืบค้นประวัติของชุมชนมีประโยชน์อย่างไร หนึ่ง นำไปอวดชุมชนอื่นได้ สอง เกิดความภาคภูมิใจในชุมชน สาม ทำให้คนเข้าไปในชุมชนมากขึ้น สี่ ได้รับค่าตอบแทนจากการศึกษา ตอบข้อไหนคะ อ่า ทำให้เกิดความภาคภูมิใจในชุมชนของเรานั่นเองนะคะ ก็เพราะว่าการสืบค้นประวัติของชุมชนทำให้เราทราบความเป็นมาเหตุการณ์สำคัญ และผลงานดีเด่นของชุมชนซึ่งสร้างความภาคภูมิใจ ให้แก่ผู้ศึกษาและคนในชุมชนนั่นเอง ค่ะเด็กๆคะสำหรับคลิปวิดีโอคลิปนี้นะคะอาอาจจะไม่เห็นภาพเคลื่อนไหวของคุณครูแต่ว่าเป็นเป็นคุณครูจริงๆเสียงจริงค่ะนะคะ อา ขอให้เด็กๆนะคะหมั่นทบทวนหนังสือนะคะเด็กๆสามารถชมคลิปของคุณครูแล้วเอาหนังสือวิชาประวัติศาสตร์ของสำนักพิมพ์พอวมาเรียนควบคู่กับคลิปนี้ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้คุณครูก็ต้องขอขอบพระคุณสำนักพิมพ์พอวมากเลยนะคะที่ เอื้อเฟื้อเรื่องเกี่ยวกับการนำสื่อ PowerPoint ข้อมูลต่างๆนะคะ มาให้กับคุณครูได้สอนเด็กนักเรียนนะคะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นสำหรับคลิปนี้นะคะคุณครูก็ขอจบการนำเสนอแค่นี้หมั่นทบทวนหนังสือบ่อยๆนะคะสวัสดีค่ะ